สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกันใน วิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะคุณครู MANEEWON KAEWMANEE นะคะ หนังสือที่เราจะใช้นะคะ ก็คือหนังสือคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มที่หนึ่งนะคะของสสวทนะคะเล่มเดิมนะคะลูกๆ วิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้เราจะมาเรียน ในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งนะคะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกินสองร้อยนะคะ เรามาดูนะคะแผ่นตารางร้อยตารางสิบและตารางหน่วยกันนะคะ หนึ่งแผ่นนะคะก็จะมีหนึ่งตารางนะคะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งหน่วยนะคะ ส่วนแผ่นต่อไปนะคะในหนึ่งแผ่นนี้จะมีสิบตารางนะคะ หนึ่งตาราง สิบนี้นะคะก็จะมีสิบหน่วยนะคะก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งสิบนะคะ ส่วนแผ่นต่อไปนะคะ หนึ่งตารางนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหน่วยนะคะซึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สิบตารางหน่วยนี้นะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งแผ่นของตารางสิบนะคะ นั่นก็คือมีหนึ่งตารางสิบนั่นเองนะคะ ต่อไป สิบแผ่นของตารางหน่วยนะคะ ก็จะมี ก็จะมีทั้งหมดสิบแผ่นของตารางสิบนะคะ จะมีค่าเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีเท่ากับหนึ่งแผ่นของตารางร้อยนะคะก็จะเรียกว่าหนึ่งตารางร้อยนะคะ ต่อไปนะคะจำนวนนับ สิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะไปจนถึงร้อยเลยนะคะ เราก็จะมีตาราง ให้ลูกๆได้ฝึกอ่านนะคะแล้วก็สังเกตดูนะคะ หนึ่ง หนึ่งแผ่นนี้นะคะเราเรียกว่าหนึ่งสิบนะคะเขียนเป็นตัวเลขอาหรับิกก็คือสิบนะคะ แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ อ่าตรงนี้นะคะลูกๆสามารถที่จะ อ่านแล้วก็ฝึกฝึกอ่านนะคะแล้วก็ท่องจำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จำนวนที่ลูกจะเห็นต่อไปนี้นะคะ จะมีหนึ่ง ตารางร้อย และสองแผ่นตารางสิบ และมีตารางหน่วยอยู่ทั้งหมดหกนะคะ เราจะมาดูว่า รูปที่เราเห็นนี้นะคะจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งตารางร้อยนี้ก็คือหนึ่งร้อย สองตารางสิบนี้ก็คือสองสิบหรือยี่สิบนั่นเอง นะคะส่วนหกตารางหน่วยก็คือหกหน่วยนั่นเองนะคะเราจะเขียนได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หกนะคะ และเลขไทยก็มาจากเลขอาราบิกนี้นะคะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ เอาละค่ะความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ลูกๆได้นะคะได้ทบทวนและก็หมั่นทำแบบฝึกหัดนะคะจะได้เพิ่มเติมความรู้ของเรานะคะให้เราเข้าใจมากขึ้นและก็สามารถที่จะเรียนรู้ใน บทต่อไปได้อย่าง ได้อย่างชำนาญนะคะแล้วก็ มีความมั่นใจในการทำแบบฝึกหัดมากขึ้นนะคะ แต่ว่าลูกๆก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะให้เราปลอดภัยนะคะเราต้องมีมาตรการในการห่างไกลโควิดนะคะนั่นก็คือ มีการคัดกรองวัดไข้นะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่นะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด พื้นผิวที่เราจะสัมผัสนะคะหรือว่า ทำความสะอาดเครื่องใช้ของเราด้วยนะคะนะคะเช่นแก้วน้ำช้อนหรือว่า สิ่งที่เราจะใช้สัมผัสกับปากของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องไม่อยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบใจลูกๆทุกคนนะคะที่รับฟังนะคะแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะปลอดภัยนะคะแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดได้ กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ